So we finally meet.
ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเกาเราจะมาพูดถึง Lady Dimitrescu ค่ะ ยำรวมมิตรที่พยายามเซอร์วิส Resident Evil Village นะก็กำลังวางตลาดให้เราได้เล่นจริงๆนะ นอกจากชื่อยี่ห้อ Resident Evil แล้วเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เป็นกระแสและเหมือนจะดึงดูดผู้เล่นมากมายนั่นก็คือเธอคนนี้นะคะ Lady Dimitrescu นี่แหละค่ะ
Ethan Winters. You escaped my little brother's idiot games, did you? Let's see how special you are.
เหมือนตัวละครนี้นะคะจะตอบโจทย์ผู้เล่นชายมากๆเอาซะเลยนะคะ แล้วก็ตรงกับความต้องการของ Capcom ค่ะ ที่อยากจะการันตียอดขายด้วยการ service นะ ก็คือเรียกได้ว่าเข้าล็อกกันแบบเป๊ะๆเลยทีเดียว จุดเด่นอย่างหนึ่งนะคะของ Resident Evil เนี่ยมันคือการออกแบบตัวละคร ตัวละครของซีรีส์เนี่ยถึงจะมีแบบพวกเหนือมนุษย์นิดๆ แต่ก็มีเอกลักษณ์ในตัวของตัวเองสูงมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคริส แคลร์ เอดา หรือแม้แต่เชว่ากับเจค รวมไปถึงตัวละครฝ่ายร้ายอย่างพี่น้องอัลเบิร์ตและอเล็กเวสเกอร์ เอ็กเซล่า หรือหนูน้อยนาตาเลียใน Revelation ทั้งหมดเนี่ยมันคือการออกแบบตัวละครที่มันยอดเยี่ยมมากๆค่ะ แต่มาคราวนี้เนี่ย Lady Dimitrescu เนี่ยมันสวนทางกับการออกแบบค่ะ เพื่อให้เอิดเอกลักษณ์เฉพาะตัว มันกลับกลายเป็นว่าเป็นการเอาเรื่องราวสำเร็จรูปเนี่ยมาขยำรวมกัน ด้วยโจทย์ที่ตั้งไว้ว่า Service นั่นเอง ทีนี้เรามาแกะการออกแบบของ Lady Dimitrescu กันนะคะ ส่วนนี้เนี่ยเก่าลันเนี่ยจะข้ามเรื่องการหลุดธีมของ Resident Evil ไปก่อนเลยนะคะ เพราะมันหลุดไปนานแล้วแหละ แต่ว่า Village เนี่ยมันมีความเป็นโกธิกนิดๆนะคะ หนังมีความรู้สึกเป็นเหมือนหนังสยองขวัญยุค เก้าสิบ หน่อยๆนะ แล้ว Lady เนี่ยก็จะออกมาแบบถือว่ามันก็ยังไม่หลุดธีมในในคอนเซปต์ของ Village ของเขาที่ไม่ใช่แนว Resident Evil อะค่ะ ความเป็น Lady เนี่ยมันคือการนำเอาแบบเรื่องเล่าต่างๆมาบวกกันนะคะ อย่างเช่นเรื่องเล่าของฮาจิซาคุซามะนะคะ เป็นตำนานที่แบบว่าอันนึงที่เขาเล่าเรื่องกัน แล้วก็อลิซาเบธ บาโธลี่แวมไพร์แล้วก็เมอร์ติเซียอดัมนะคะ จาก อดัมส์ แฟมมิลี่ ที่แสดงโดยเจสสิก้าฮุสตันเนี่ย คือมันเอาสามเนี้ยมาสี่สามเนี้ยมาขยำรวมกันอะ ทีนี้เราเนี่ยก็จะเห็นลักษณะทางกายภาพที่เจ๊แกสูงเกือบสามเมตรนะคะ แล้วก็รักลูกอีธาน อันนี้นะคะมันคือการเอาส่วนของฮาจิซาคุซามะมาใช้เลย อัตลักษณ์และรสนิยมที่ดื่มเลือดและการกระหายเลือดเนี่ยมันคือความเป็นอลิซาเบธ บาโทลี่ค่ะ การใช้ชื่อไปทางโรมาเนียเนี่ยรวมไปถึงปราสาทความมืดเนี่ยพอมันพ้องกับการดื่มเลือดมันก็คือความเป็นแวมไพร์อะค่ะ บุคลิกภาพนางที่ดูเหมือนจะเยือกเย็นนะคะ ดูไม่น่าไว้ใจ รวมไปถึงโทนการแต่งหน้าเนี่ยมันมาจากแบบเมอร์ดิเซียอดัมมากเลยอะค่ะ ใช่นะคะ เราอาจจะบอกว่าการออกแบบครั้งนี้เนี่ยเราเอามาเป็นแบบ inspire แต่ส่วนตัวนะมันเหมือนกับแบบเป็นการ Copy แล้วก็ cut Copy Paste มาประกอบเป็นรูปร่างขึ้นมากกว่าค่ะ และจากตรงนี้นะคะเราเห็นอะไรบางอย่างไหม มันตอบสนองความต้องการในเพศชายค่ะ นอกจากหน้าตา รูปร่าง ลักษณะภายนอกแล้วที่เป็นส่วนสำคัญ ปัจจัยประกอบต่างๆนะคะ เช่นเสียง ปูมหลัง ความรู้สึก ก็จะเป็นปัจจัยเสริมนะคะ ที่มีส่วนสำคัญ ซึ่งดิมิเตรสคูเนี่ยมันตอบโจทย์ในปัจจัยเสริมได้เกือบทั้งหมดค่ะ คือความลึกลับ การน่าค้นหา ท่าทางเย่อหยิ่งที่ดูราวกับดอกฟ้า แล้วก็รวมกันดูเป็นการผจญภัย ตรงนี้เนี่ยมันคือปัจจัยสำคัญนะคะ ที่ผู้เล่นชายส่วนใหญ่เนี่ยตอบสนองตรงนี้ด้วยการชอบเธอครั้งแรกที่ได้เจอเลยค่ะ ถ้าถามว่าโจทย์ที่ว่า service ของ Capcom เนี่ยผ่านไหม ก็คือผ่านนะคะ รู้จักกระแสของตัว Lady เองแล้วนะคะ แต่กลับกันค่ะ เมื่อตามโจทย์ที่ตั้งต้นขึ้นมา ความทรงคุณค่าในงานกับตัวละคร มันก็จะหายและน้อยลงไป Capcom เนี่ยเขาเลือกอย่างแรกคือการ service นั่นเอง ถ้าพูดตรงๆอาจจะแรงไป เพราะสุดท้ายเนี่ย Dimitrescu เนี่ยก็จะถูกนำมาตอบสนองในการเล่นนะคะ ด้วยการใส่ mod เอ็กซ์ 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 แล้วก็แบบนั่งขำนั่งฟินกันไป จะบอกว่าถ้าถามว่า Capcom รู้ไหมว่าปลายทางเนี่ย Dimitrescu จะเป็นอย่างไร ซึ่งแน่นอนค่ะ Capcom รู้และอาจจะต้องการให้เป็นแบบนั้นด้วยค่ะ เชื่อว่าในเกมเนี่ยจะมีฉากเหมือนแบบคาบลูกคาบดอก service แฟนๆอีกเยอะค่ะ สุดท้ายนะคะเกมจะออกมาสนุกไหม ส่วนตัวนะคะ เชื่อว่ามันสนุกค่ะ เพราะว่าตอนอ่า Resident Evil VII นะคะ ตอนนี้เขาไม่ได้บอกว่าเป็น เจ็ด แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่า VII แล้วกันนะ มันก็คือสนุกเหมือนกัน หรือผลเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไร รับรองว่าแน่นอนค่ะ มันจะต้องมี mod พิเศษตามมาแน่นอนอย่างไว เพิ่มเติมนะคะ เรื่องราวของฮาจิซาคุซามะและอลิซาเบธ บาโทลี่ค่ะ ฮาจิซาคุซามะนะคะ เป็นตำนานของญี่ปุ่นนะคะ ที่เกิดจาก Creepypasta นะ Creepypasta คืออะไร ก็คือเว็บไซต์นะคะ ที่เปิดให้คนลงทะเบียน ไปเล่าเรื่องสยองขวัญกันค่ะ ลักษณะของฮาจิซาคุซามะนะคะ คือรูปร่างนางเนี่ยจะสูงเกือบ สาม เมตร ใส่หมวกแล้วก็ใส่ชุดสีขาว แล้วก็ชอบลักขโมยเด็กนะคะ โดยการมองเป้าหมายแล้วก็ ปรากฏตัวขึ้นมาใกล้ๆ ก็เป็นการเตือนว่าเธอเนี่ยจะขโมยเด็กคนนี้แล้วค่ะ ฮาจิซาคุซามะนะคะ เป็นเรื่องเล่าสยองขวัญเรื่องหนึ่งที่ได้รับความนิยมค่ะ ในหมู่คนชอบเรื่องลึกลับในประเทศญี่ปุ่นค่ะ อลิซาเบธ บาโธลี่นะคะ ก็เป็นบุคคลจริงในประวัติศาสตร์นะ ในปี หนึ่งห้าหกศูนย์ นะคะ ที่เป็นแคว้นทรานซิลเวเนียค่ะ ประเทศโรมาเนียในปัจจุบันนั่นเอง เธอเนี่ยก็มีสภาพบกพร่องทางจิตตั้งแต่วัยเด็กนะคะ คืออยู่ในประเภทแบบพึงใจในตนเองแล้วก็ชอบความรุนแรงค่ะ หลังจากแต่งงานกับคาลฟิเลนนะคะ ก็เริ่มมีการกระทำทารุณกรรมต่อบ่าวไพร่ค่ะ หลังจากสามีเสียชีวิตนะคะ อลิซาเบธ บาโธลี่ค่ะ ก็หันหน้าเข้าสู่ลัทธิมืด แล้วก็เริ่มมีความกลัวการแก่ กลัวตัวเองจะไม่สวยค่ะ เธอเนี่ยก็เริ่มมีความเชื่อว่าการที่ได้ดื่มได้อาบเลือดสาวพรหมจรรย์เนี่ยจะทำให้เธอเนี่ยคงไว้ซึ่งความงามและความเยาว์ เธอเนี่ยก็สังหารสาวใช้นะคะ แล้วก็หาผู้หญิงเนี่ยมาทรมาน รวมไปถึงหาวิธีเพื่อที่จะรีดเลือดของผู้หญิงเหล่านั้นมาให้ได้มากที่สุด เพื่อใช้ในการอาบร่างกายต่อวันค่ะ ก็มีบันทึกเป็นหลักฐานยืนยันว่า อลิซาเบธ บาเทอรี่นะคะ สังหารสาวพรหมจรรย์เนี่ยไปถึง หกร้อยห้า ศพเลยทีเดียวค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อน แล้วครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ